สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป๊าป๊าซื้อนี้มาให้หนูนะคะ
ของขวัญอะไรจากนิโคลา
ใช่
อือฮึ ไป สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาไปเดินเล่นกันนะคะ อืม
ลื่นเกินไปนะคะ
<coughs> เห็นนะคะ นี่ ก็มีหมอกนะคะ ตอนนี้ก็ เกือบสี่โมงแล้วนะคะ ดูนะคะ เกือบสี่โมงเช้านะคะ ดูค่ะ ดู บรรยากาศ พามาเดินเล่นนะคะ พามาเดินเล่นกันดูนะคะ ก็ในบริเวณแถวแถวหมู่บ้านเรานะคะ เราพามา ทางนี้ ดูนะคะ ดูค่ะ
แม่มาเดินในหิมะสิ
ดูนะคะ <laughs> ว้าวขาวๆเดินเล่นกันค่ะ
ข้างบนก็ขาวๆนะคะนี่
นู่นค่ะ นี่นะคะ ขาว ไปค่ะ ไปกันเรื่อยๆ
ดูตีนสิ มีอัพทุกด้วยนะคะ
อือฮึ
ตกใจหมดเลย
ดูค่ะ ขาว หนาวนะคะ วันนี้เราก็ลืมดูไปว่ากี่องศานะคะ ตอนออกมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ กดออกไปดูนะคะ นะคะ
ว่าเยอะไหมนะคะ
<laughs> ใจพ่อให้หมีขาว <laughs> หมีหิมะ <laughs> ไป
แล้วก็มีหมวกด้วยนะคะแล้วก็มีอันนี้
อ่าฮะ โอเค ไปค่ะ บรรยากาศ หิมะนิ่มๆนะคะ <laughs> เดินเหยียบก็แวบก็แวบเลย
แล้วก็ แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคะ
อือฮึ โอ้ค่ะ ขาวๆ บรรยากาศ
ดอกเยอะแยะเลยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ ออกไปดูมาแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งองศานะคะ แล้วก็ มีโอกาสหิมะตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวถ้าหิมะตกแล้วถ้าไม่มืดนะคะ เราจะพามาเดินท่ามกลางหิมะเล่นนะคะ นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดูทะเลหิมะไปนะคะ
มันไม่ใช่ทะเลหิมะแม่
ใช่ เรียกเป็นทะเลหิมะก็ได้ แล้วก็เป็นทะเลหมอก ดูนะคะ หมอกเต็มเลย หนาวค่ะ ถ้าไม่มีหมอกก็จะเห็นหิมะบนยอดไม้นะคะ ยอดต้นสน นะคะ โอเค ทางเดิน มาออกกำลังกายด้วย แล้วก็พาเดินเล่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทางที่เราเดินมา
แล้วหนูก็เอาน้องมา พาเดินเล่นด้วยนะคะ
นางได้น้องใหม่ค่ะนางนางบอกพาน้องมาเดินเที่ยวด้วย <laughs> พาหมีขาวมาเดินเล่นหิมะ ไป ดูค่ะ นะคะ <laughs> นางเล่น <laughs> เสื้อกันฝนนะคะ กางเกงก็กันน้ำได้นะคะ <laughs> ไป <laughs> สนุกสนาน นะคะ ไปเดินเล่น นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอ้อมป่าไปเรื่อยๆ ไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ หมอกก็จะเริ่มจางออกจางออกแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นชัด ก็จะเริ่มแจ้งขึ้นนะ เรื่อยๆนะคะ ดูนะคะ ดูวิวกับเราไป นี่ค่ะ วิว เห็นไหมคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ เป็นบ้าน ดูนะคะ วิวสวยไหมคะ นี่ อาจจะลางๆหน่อย โอเค นี่ค่ะ เราจะพาไปเดินดูธารน้ำนะคะ ธารน้ำอีกที่หนึ่ง หิมะขาวมากเลยค่ะ อยู่บนยอดหญ้า อย่านะเบลล่านะ <laughs> นี่ เริ่ม นะคะ เราเดินมาจากตรงโน้นในหมู่บ้านเรานะคะ นี่
แรงงานคือเทรน
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ดูนะคะ ไปดูน้ำกันเลยค่ะ นี่ค่ะธารน้ำ ดูนะคะ ก็ ยังไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่ายังไม่หนาวมากเท่าไหร่ ดูค่ะ นี่
หมอนปลาเลยนะคะ
อือค่ะ นี่ค่ะ ทาง มาเดินเล่นท่ามกลางหิมะกันนะคะ
เป็ด
วิมีเป็ดด้วยเหรอ นู้นค่ะ เป็ดเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม
หนูเจอก่อนนะคะ
ได้ยินเสียงเฉยๆไม่ได้เจอ
หนูเจอก่อน
อือฮึ โอเค ไป นะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในป่ากันแล้วนะคะ ดูนะตรงนี้ทาง พออยู่
ก๊กก๊ก
พออยู่ในป่า ก็จะไม่ค่อยมีหิมะนะคะ เพราะว่า มันละลายเร็วนะคะ ดูนะคะ
มันไม่ละลายบอกมันติดกับต้นไม้
อ่าฮะมีต้นไม้ ก็เลยไม่ค่อยมีหิมะลงมาเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ทาง ก็จะไม่รกมากนะคะ ทางในป่า
ล็อกนิดหน่อย
โอเคค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ เท่าคอเบลล่าเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ ดูสิคะเดี๋ยวเราวัดขนาดให้เขาดูก่อน นั่นค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ไป ใหญ่ค่ะ ยาวมากด้วย เห็นไหมคะ เขาตัด เดินดีๆนะระวังลื่นนะ ค่อยๆ
นับนับนับเลย
<laughs> เสียงเดินบนน้ำแข็ง
อากาศดีมากเลยนะคะ แต่ว่าหนาวนะคะ มีหนูก็เปื้อนนิดหน่อย นิดหน่อย
นี่ค่ะ เราเดินมาจากทางข้างล่างนู้นนะคะ เดินอ้อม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 มาจ้ะ นี่นะคะ นี่ ก็จะเดินกลับบ้านเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เป็นเขาสูงนะคะ นี่ค่ะ มุมสูงในหมู่บ้านเรานะคะ ดูนะคะ นี่เราเดินจากทางนี้ไป ดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังนี้บ้านเรา อยู่ตรงนี้นะคะ
อย่างนู้นนะคะที่มันมีต้นไม้นะคะ
อือฮึ นี่ค่ะ บ้านเรา นะคะ ในหมู่บ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านละ เอาไปละฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนี้กันนะคะ นี่ มุมนี้สวยค่ะ ดูนะคะ สวยมากเลย
ลงมา
นู่นนะคะ ที่เราเดินกันเมื่อกี้นี้ ตรงขาวๆนั้น